สีดำล้วนน่ะเหรอ
ครับผม
ใช่แล้วอยู่ปีไหนแล้วใช่
มีกำลังขึ้นปีสาม
อ๋อปีสามเรียนสาขาอะไรคณะอะไรล่ะ
ภาษาอังกฤษครับ
อ๋อภาษาอังกฤษดี
รุ่นกำลังซ่าครับ
เออใช่
ห้ามอะไรไม่ได้
<laughs> อยู่คนเดียวไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไม่ไหว
แต่ก็ดีนะมาอยู่กับอยู่ใกล้เอ่อใกล้บ้านเนี่ย
ดีเลย เอามาเที่ยวไปเที่ยวมาไกล
เออ
ๆมาติดที่นู่นเหรอหรือว่าสอบได้ที่นู่น
กลับได้นู่น ติดติดสาวที่นู่น
รถเลย เอากุญแจรถออกมาด้วย เออถือเลยมันถือ ถือพวงมาลัย ขึ้นคล่อมรถ ตรงนี้ไปด้วย หวัง พนมมือขึ้นตั้งนะโมสามจบก่อน ตั้งนะโมสามจบ พร้อมแล้วว่าตามพุทธบูชา
พระบูชา
มหาเตชวันโต
เตชะวันโต
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
โภค
ติโลกนาทัง
ติโลกนาทัง
อภิปูชยามะข้าพเจ้าชื่อนามสกุล
บูช ข้าพเจ้านายอลงกร
มาเสริม
มาเสริม
มาเจิม
มาเจิม
ขอให้แม่ย่านาง
ขอให้แม่ยานาง
รถคันนี้จงช่วยคุ้มครอง
รถคันนี้ จงช่วยคุ้มครอง
จงช่วยดูแล
จงช่วยดูแล
ในทรัพย์สินของข้าพเจ้า
ด้วยในทรัพย์สินของข้าพเจ้า
ในชีวิตของข้าพเจ้า
ในชีวิตของข้าพเจ้า
หรือถ้าวันหนึ่งวันใด
หรือถ้าวันหนึ่งวันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
จะขับขี่รถคันนี้
จะขี่รถคันนี้
ก็ขอให้ปลอดภัย
ขอให้ปลอดภัย
ทุกทิศทุกทาง
ทุกทิศทุกทาง
หรือถ้าวันหนึ่งวันใด
หรือถ้าวันหนึ่งวันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
จะใช้รถคันนี้
จะใช้รถคันนี้
ในการเรียน
ในการเรียน
การงาน
การงาน
ค้าขายธุรกิจขอให้ราบรื่น
ค้าขาย ธุรกิจ ขอให้ราบรื่น
ขอให้สมหวัง
ขอให้สมหวัง
สมปรารถนา
สมปรารถนา
ขอบารมี
ขอบารมี
หลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธร
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่เอี่ยม
หลวงปู่เอี่ยม
จงช่วยคุ้มครอง
จงช่วยคุ้มครอง
ตัวข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้
ตัวข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้
และขออย่าให้รถคันนี้
ขออย่าให้รถคันนี้
ได้เฉี่ยวชนใคร
ได้เฉี่ยวชนใคร
แล้วใครก็ตาม
แล้วใครก็ตาม
อย่าได้เฉี่ยวชนรถคันนี้
ได้เฉี่ยวชนคันนี้
ของข้าพเจ้าพุทธังแคล้วคลาด
ของข้าพเจ้า ดังแคล้วคลาด
ธัมมังแคล้วคลาด
ธัมมังแคล้วคลาด
สังฆังแคล้วคลาด
สังฆังแคล้วคลาด
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
สาธุเอาคล้องพวงมาลัยเลยตรงไหนก็ได้ที่คล้องได้คล้องไปสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกายันทาตุทิเตโชเชยันตาสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพโสทีพระวันโตพุทธคามรเพพุทธังธนกามรเพธนังติกาเลกายะยายะเทวนังปิตังสุตวติปิโสภควายมราชาโนทเวสสุวรรณประโตนะโมพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดเงินเปิดงานเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเศรษฐีเปิดวาสนาเปิดใจอีมะมะมามาพุทธังประสิทธิเมธรรมังมีสังฆังปิเมด้วยนะโมพุทธายะอาสาธุอาจารย์แล้วแล้วติดแจสามข้างแล้วจับเชือกเข้าไว้หน่อย ติดแจสาม